สวัสดีครับ เช้านี้เรามาชมมะเดื่อฝรั่งภายหลังที่เราตอนออกไปแล้วนะครับ ตอนเพื่อขยายพันธุ์ไปแล้วนะครับ จะเห็นว่ายอดที่แตกออกมาใหม่นะครับ จะเป็นยอดที่อวบๆนะครับ ในบางกิ่งก็จะติดผลออกมาด้วยเลยนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ บี เอ็ม เค เค นะครับ ออกมาสามยอดสวยๆนะครับ ยอดอวบๆเลยนะครับ ติดติดผลมาด้วยนะครับกับยอดใหม่นะครับ ส่วนนี้เป็นสายพันธุ์ Black Olak นะครับ ก็จะเป็นยอดสวยๆมาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์คุโรมิสึนะครับ คุโรมิสึ ที่กำลังเห็นนี่ก็เป็นสายพันธุ์เบยาดี้นะครับ เบยาดี้ รวมถึงต้นด้านในนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ เอ็น ดี ซี อันนี้เป็นยอดที่แตกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตนะครับเวลาที่เราตัดหน้าหนาวจะเป็นฤดูที่เหมาะสำหรับฟิกนะครับ ฟิกจะงามหน้าหนาวนี่นะครับ หลังจากเราตัดแต่งแล้วนะครับ ส่วนเล็กๆนี่ก็เช่นเดียวกันครับกำลังแตกยอดใหม่นะครับ เกษตรข้างรั้วนะครับ พื้นที่จำกัดจะเห็นได้ว่าเราอยู่ข้างรั้วจริงๆนะครับ คอนเซ็ปต์คนพื้นที่น้อย พื้นที่จำกัด ดูแนวทางของเกษตรข้างรั้วในการปลูกพืชได้นะครับ พืชเข่งพืชกระถางนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับฟิก แนวทางของเกษตรข้างรั้วนะครับ ติดฝากกดติดตามช่องเกษตรข้างรั้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ